สวัสดีครับ ผมนายวีรทัศน์ srejan รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามสองสี่สอง ครับ ครับ ตอนนี้จะทำโครงล้อหน้าจักรยานนะครับ ก็คลิกที่ New นะครับ เลือก Part นะครับ ครับ แล้วก็ไปที่ Sketch นะครับ เลือก Sketch ที่ Front Plane นะครับ แล้วก็เลือกเป็นเส้น Center Line นะครับ คลิกลากขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปที่ Tool นะครับ เลือก Sketch Tool นะครับ แล้วก็คลิกที่ Dynamic นะครับ Dynamic Mirror นะครับ ก็คลิกที่เส้นนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เส้นนะครับ วาดรูปคร่าวๆก่อนนะครับก็ใส่ Dimension นะครับ ตรงนี้สิบนะครับ ตรงนี้นะครับ เจ็ดจุดห้า นะครับ เส้นนี้ห้านะครับแล้วก็เส้นนี้นะครับ สามสิบ นะครับ เส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับ หกสิบ นะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ ถึงเส้นนี้นะครับ แปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็เส้นล่างนะครับ หนึ่งสามสี่ นะครับ เส้นนี้นะครับ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ รัศมีตรงนี้นะครับ เก้านะครับ สองจุดนี้นะครับเป็น horizontal นะครับ ครับก็ได้ดังนี้แล้วนะครับก็คลิกขวาที่เส้นนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เป็น เส้นนี้นะครับให้เป็น เปลี่ยนเป็นเส้น center line นะครับ แล้วก็ คลิกที่ Revolve นะครับ แล้วก็เลือกเส้น center line นะครับคือเส้นนี้นะครับ ก็คลิกโอเคนะครับ ก็จะได้แกนล้อแล้วนะครับ ต่อไปก็ fillet นะครับคลิกที่ fillet นะครับ รัศมีตรงนี้ห้านะครับ แล้วก็เลือกที่ มุมนี้นะครับ กับมุมนี้ แล้วก็มุมนี้ครับ มุมนี้นะครับ ครับก็ได้แกนล้อมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เปลี่ยน ตรงนี้นะครับเป็น แกนล้อนะครับ ต่อไปครับก็คลิกที่สเก็ตนะครับเลือกสเก็ตแล้วก็เลือกที่ front plane นะครับ ก็เป็น center line นะครับลาก center line ขึ้นไปเลยนะครับ ใส่ขนาดนะครับ เส้นนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบห้านะครับ ครับผมจากนั้นก็คลิกเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ วาดคร่าวๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับก็ใส่ dimension นะครับ มุมนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ หนึ่งร้อยองศานะครับ ครับความยาวจุดนี้กับเส้นนี้นะครับ สิบนะครับ แล้วก็ มุมนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ ไปสองร้อยห้าสิบนะครับ สูง สี่จุดห้า มิลนะครับ เส้นนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ครับแล้วก็ความสูงตรงนี้นะครับ สามจุดห้า นะครับ แล้วก็เส้นนี้สามนะครับ เส้นนี้สองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสเก็ต ต่อไปก็คลิกที่ Mirror นะครับ อันนี้นะครับ ก็เลือกเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแกนที่จะ Mirror ไปแล้วก็เลือกเป็นเส้นนี้นะครับ ก็จะได้เป็นทางนี้ออกมานะครับ ครับผมต่อไปก็ คลิกที่ฟีเจอร์นะครับ เลือก Revolve เช่นกันนะครับ คลิก No นะครับ แล้ว เลือกตรงนี้นะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ เส้นนี้นะครับ เลือกเป็น ไม่ใช่เส้นนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเส้นนี้นะครับ ครับก็คลิกโอเคนะครับ ก็จะได้ล้อแล้วนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น โครงล้อนะครับ ครับต่อไปก็จะทำซี่ล้อกันนะครับ ก็คลิกที่สเก็ตนะครับ เลือกสเก็ตแล้วก็ เลือกที่ top plane นะครับ ครับนะครับ ก็คลิกวงกลมนะครับ วาดเลยนะครับ ใส่ dimension นะครับ วงกลมรัศมี diameter สองนะครับ ห่างจากขอบนะครับ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็คลิกสเก็ตใหม่นะครับ ก็เลือกที่ front plane นะครับ เลือกเป็นเส้น center line นะครับ คลิกที่กึ่งกลางจุดนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปถึงเฉียงนะครับ ใส่ขนาดนะครับ เป็นมุมระหว่างนี้กับแกนล้อนะครับ เก้าสิบห้า องศานะครับ ครับแล้วก็คลิกที่สเก็ตสามนะครับ แล้วก็เลือก extrude นะครับ เลือกตรงนี้เป็น next to body นะครับ เลือกเส้นนี้เป็นเส้น เส้นนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น body ข้างบนนี้นะครับ ก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก็คลิกโอเคนะครับ ก็จะได้ซี่ลวดมาหนึ่งเส้นนะครับ ต่อไปเราจะทำการ copy อันนี้นะครับ ก็คลิกที่ pattern นะครับ เลือก อันนี้นะครับ ครับซี่ล้อจะมีสามสิบสองซี่นะครับ เลือกอันนี้เป็น ซี่ล้ออันนี้นะครับ แล้ว อันนี้ก็เลือกเป็นเส้นตรงนี้นะครับ เส้นแกนล้อนะครับ เส้นนี้นะครับ ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คลิกโอเคนะครับ ก็จะได้แกนล้อซี่ลวดแล้วนะครับซี่ล้อนะครับ ต่อไปจะทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็คือ คลิกที่ Pattern นะครับ แล้วก็เลือก Mirror นะครับ เลือกตรงนี้เป็น Right Plane นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้เป็น อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ สองข้างนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ